หวัดดี YouTube และผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็มาอยู่กันในรายการ Obito TV แล้วก็มาอยู่กันใน map Blox Fruits กันแล้วนะ ซึ่งในวันนี้มันมี NPC ลึกลับมาใหม่ก็คือตัว secret นะฮะนี่ไอตัวนี้แหละฮะมันเป็นตัวอะไรไม่รู้เนี่ยมีคนบอกว่ากดแล้วได้ Shadow Ring นะฮะในเฟซนะครับผมไปเจอมานะคุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้จะลองทดสอบดูว่ามันจะได้จริงหรือเปล่านะฮะแต่ก่อนจะรับชมก็ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจใครกดไลค์คลิปนี้ดวงดีเหมือนผมแน่นอนครับนี่ฮะ นี่ก็เป็นแหวน Shadow Ring ที่อดีตกาลเนี่ยนะครับเมื่อประมาณ 2 วันก่อนนะครับที่ผมแบบว่าตีบอสมาแล้วก็ได้บอสได้แหวนมานะคุณผู้ชมนี่ฮะโอ้โหกว่าจะได้นะครับ ไอตอนนี้ก็โอกาส drop คูณ 10นะครับใครตีบอสตอนนี้นะครับโอกาส drop คูณ 10เนี่ยก็ต้องรีบหากันหน่อยนะฮะไม่รู้ว่าพี่ตั้งจะเอาออกเมื่อไหร่นะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวเรามากดไอตัวนี้กันดีกว่านะครับอ่ะโอกาสของเรามาแล้วนะฮะ NPC ลึกลับหรือว่า NPC Secret ปริศนาดูดิ มันมีออร่าด้วยนะครับมันชื่ออะไรไม่รู้อะแต่หน้าเกมมันบอกว่า Demon นะฮะมันน่าจะเป็น NPC Demon นะคุณผู้ชมนะฮะอ่ะผมจะลองกดดูนะครับดูซิว่าจะได้อะไรหรือเปล่านะครับ1 2 3ปุ๊บนี่กดแบบรัวๆเลยฮะ เอ้ยจะได้แหวนวงที่2มาเนี่ยนะครับ เฮ้ยถ้าอย่างนี้มันก็ง่ายดีครับไม่ต้องไปแบบว่ายังไงเราไปหา orb atomic ไปเชิญบอสเลยนะฮะถ้าเกิดว่ามัน drop จริงอะเนาะแต่ในเฟซเขาบอกว่าเขาได้มานะฮะ2คนนะที่ผมแบบว่ากำลังแบบตอนแรกก็ไม่เชื่อนะแต่ว่าเลื่อนไปเลื่อนมาในเฟซไปเจอ2คนที่เขาได้นะครับก็เลยเชื่อเลยครับคราวนี้ แต่ผมก็เลยมาทดสอบเองนะฮะแม่ผมจะลองเปิดสุ่มเรื่อยๆจนกว่าแบบว่า รู้สึกจะแบบเกลือฮะนะผมถึงจะเลิกนะอ่ะดูซิว่าผมจะได้หรือเปล่าครับคุณผู้ชม โอ้โหคุณผู้ชมเกิดเหตุการณ์ลำบากใจแล้วครับคุณผู้ชมไอตอนแรกเนี่ยมันก็ไม่เหล็กแล้วฮะพอกด NPC ตัวนี้เนี่ยปิงแม่งขึ้นเป็นแสนเลยนะครับเนี่ยแล้วดูดิเมื่อกี้ผมจะเอา Shadow Ring เนี่ยมาถ่ายรูปนะคุณผู้ชมนี่เฮ้ยโหดีนะมันไม่หายเนี่ยนะครับผมจะเอาออกมาถ่ายรูปนะแต่ว่านี่ฮะโคตรปิงนะครับเดี๋ยวถ่ายเลยแล้วกันนะครับโอ้โห นะ ปิงเป็นเศษนะครับกดตัวเดียวเนี่ยนะครับเก็บก่อนเลยเก็บได้ปะเนี่ยโอ้โหอย่าบอกว่าเก็บไม่ได้กูซวยแล้วนะครับ โอ้ยตอนนี้จะเป็นยังไงเนี่ยอาการนี้นะครับโอเคเดี๋ยวผมจะเก็บให้ได้แล้วผมก็จะรีบสุ่มต่อนะฮะดูซิว่าจะได้แหวนหรือเปล่านะครับ ผมรู้แล้วคุณผู้ชมนะฮะว่ามันยิ่งกดมันยิ่งปิงแล้วดูดินะฮะ ดิกดหนึ่งครั้งเนี่ยปิงขึ้นเป็นพันเลยฮะดูดิโหนะฮะยิ่งเรากดเยอะๆมันก็จะปิงไปเรื่อยๆนะครับนะ นะครับแล้วเราก็จะไม่รู้เลยว่าเราได้แหวนหรือเปล่านะครับมันก็มีข้อดีแต่มันก็มีข้อเสียนี่เองครับคุณผู้ชมนะฮะ ข้อดีคือหาแหวนแบบฟรีๆแต่ข้อเสียคือปิงจัดนะฮะ ดีนะผมเอาแหวนมาถ่ายรูปแต่ผมเก็บได้นะผู้ชมไม่รู้ว่าหายหรือเปล่าก็ลืมเช็คดูนะฮะ อย่าหายเถิดโอ้โหโชคดีไป นะเนี่ย เวลามันก็เดินปกตินะแต่ว่าความ ping นะมันขึ้นมหาศาลเลยครับเนี่ย โอ้โหยิ่งเรากดมันยิ่ง ping นะ พอเรากดเนี่ยสักประมาณ1นาทีเนี่ยแล้วก็ปล่อยให้มันกลับหาย ping นะคุณผู้ชมนะฮะถ้าเราไม่ปล่อยเนี่ยมัน ping เป็นเศษเลยนะคุณผู้ชม โอ้โคตร ping ดูดิไอเราก็นึกว่าเน็ตเราช้านะครับ โอ้ย จะได้หรือยังก็ไม่รู้นะทุกอย่างมันจะ ping หมดอ่ะมันจะ delay หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นผลปีศาจนะฮะเนี่ยผมกดไปมันไม่ติดใช่ไหมมันจะมาติดอีกทีนึง มันจะมาติดอีกประมาณแบบรอไปสักพักนึงมันจะมี skill ออกมาเหมือนมัน delay ครับเนี่ย ยิ่งกดยิ่ง ping นะครับ อ่ะผมไม่สนนะผมจะกดเป็นเศษนะผมจะถ้าไม่ถึงเอ้ยตอนนี้เท่าไหร่วะเนี่ย10,000ถ้าถึงเศษเดี๋ยวผมหยุดนะฮะ ถึงเศษนี่หยุดเลยนะฮะโอ้โห แลกกับความ ping นะผู้ชมนะครับ เอาละฮะก็ตอนนี้ก็รู้แล้วนะฮะว่าทำไงถึงไม่ ping ฮะเราต้องกดทีละ1ครั้งนี่เองฮะคือพี่ตั้งเขาไม่ยอมให้เราสเปมเนาะหรือว่ากดแบบรัวๆนะเราต้องกดทีละจึ๊กทีละจึ๊กทีละจึ๊กแบบนี้นะผู้ชมเอาเป็นว่าผมจะลองกดทีละจึ๊กทีละจึ๊กดูนะฮะผมกดรัวๆแล้วมัน ping ไงนะครับกดทีละจึ๊กก็ได้นี่นะฮะไม่ ping ครับผมนี่ฮะโอ้โห นะคือถ้ารัวเนี่ยรัวเมื่อไหร่เนี่ย ping แน่นอนครับเราต้องกดทีละจึ๊กทีละจึ๊กนี่เร็วประมาณนี้ ประมาณนี้ไม่น่า ping นะกดเร็วๆเนี่ยลองกดแบบ เพิ่มความเร็วปุ๊บ อันนี้ก็ไม่ ping เท่าไหร่นะ ก็ประมาณความเร็วประมาณนี้ได้อยู่ฮะแต่ถ้าเกิดว่าความเร็วด้วย auto click 0 วิเนี่ย ping แน่นอน <laughs> นะฮะ นี่ฮะความ ping ก็เริ่มเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆฮะนี่ฮะ แต่ระดับนี้ก็ไม่ค่อย ping เท่าไหร่นะกดได้เรื่อยๆเลยนะฮะลองตั้ง auto click ดูครับคุณผู้ชมเอาละครับก็ตอนนี้ก็รู้สึกสุ่มมานานแล้วคุณผู้ชมครับก็ยังไม่ได้อะไรเลยสักอย่างเลยนะฮะแต่ว่าไอตอนที่ผม auto click เรื่อยๆไอตอนที่แบบเร็วๆใช่ไหมแล้วก็รอให้หาย ping อ่ะผมได้ orb Shadow ครับเนี่ยฮะมันก็คือ orb เนี้ยนะฮะ นะครับตอนที่ผมแบบว่าสุ่มดูนะฮะอ่ะโอเคไม่ได้แหวนเลยนะฮะแต่ผมจะลอง craft ดูแบบสดๆนะคุณผู้ชมเฮ้ยแต่ก่อน craft นะก็อย่าลืมซื้อเสื้อนะครับใครที่แบบว่ากำลังมองหาเสื้อนินจาซานตาคลอสครับนี่ฮะอย่างเท่นะครับคุณผู้ชมลิงก์เสื้อจะอยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะเอาละผมจะลองทำซิกเบต้าเลยนะฮะ ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบเซิร์ฟหลุดหรือเปล่านะฮะคงไม่มีหรอกมั้งผมก็เสียวอยู่นะเพราะว่าวันนี้เป็นวันเสาร์ไงพี่ตั้งอาจจะอัปเดตปุ๊บหลุดปั๊บ <laughs> นะฮะผมอาจจะเสียได้เลยนะฮะ ตอนนี้ก็เดินมาถึงแล้วนะฮะหวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์อะไรนะโอเคเอ้ยอันนี้ไม่ใช่เวนนะครับอันนี้ต้องหาครับ ผมเอาซิกเบต้าเอาซิกธรรมดามาแล้วครับแล้วก็ซิกเบต้ากับ1เซนเพชรนะครับเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเอาละได้เวลาครับเลยแล้วกันนะฮะแต่ก่อนครับก็ขอแบบชักช้าซะหน่อยครับ ขอเก็บภาพซะหน่อยครับคุณผู้ชมเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกนะฮะ แม่เพราะอนาคตอาจจะไม่ได้แบบว่ามีไว้ครอบครองนี่เอาโอเค เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยนับ1 ถึง 10นะ 10 9 8 7 5 6เฮ้ยเดี๋ยวนะ มันเท่าไหร่แล้ววะเนี่ย <laughs> เอา1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นั่นนี่ยังไม่หลุดนะคุณผู้ชม <laughs> อ่ะคงไม่มีทางหลุดหรอกเนาะ <laughs> แต่ก่อนจะกดกินนะฮะถ้าอยากดวงดีแบบผมก็กดไลค์นะครับนี่ก็รอวันที่7เลยนะครับกว่าจะได้เหวนนะฮะล่อไปเกือบประมาณแบบ 6,000 ตัวแล้วมั้งเนี่ยนะฮะเฮ้ย อันนี้ไม่ได้กินกูหรอกนี่ฮะโอ้โหได้มาแล้วครับซิกเบต้านะครับผมโอ้โห อย่างเท่เลยครับสง่างามมากกว่าจะหามาได้7วัน <laughs> นะฮะกดไลค์คลิปนี้ไม่เกินแน่นอนครับนี่เสื้อนินจาใส่และดวงดีครับเป็นเสื้อซานตาคลอสนะครับนี่ฮะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่าอยากเป็นซานตาคลอสบวกกับนินจาด้วยฮะนี่ครับได้เป็นทั้งนินจาได้เป็นทั้งซานตาคลอสเลยนะฮะอย่างจับนะฮะอ้าวโอเคตอนนี้ก็ใช้ซิกเบต้าเรียบร้อยแล้วแล้วก็สุ่มมาได้เลยนะคะเดี๋ยวผมจะดูพาไปดูคลิปสุ่มที่แบบว่ามีคนแบบว่าสุ่มแล้วได้เหวนนะคุณผู้ชมเอาละครับก็นี่ก็เป็นเฟซของคนที่แบบว่าเขาได้เหวนนะฮะคุณผู้ชมจากการกด NPC ตัวนี้นะฮะเขากดแล้วเขาแบบว่าได้กี่วงมาดูกันนะฮะนี่ อันนี้ก็เป็นแบบว่าเขาจะเปิดกระเป๋าดูนะว่าเขาเนี่ยไม่มีเหวนนะคุณผู้ชมนะฮะ นี่ เขากดดูฮะแล้วเขาได้เหวนแล้วได้กี่วงก็ไม่รู้ดูดิโอ้โหได้8วงนะฮะเอ้ย เนี่ยเขาได้8วงครับคุณผู้ชม มันกดครั้งเดียวได้8วงเลยฮะสงสัยจะกดตอนเกมแบบว่าอัปเดต NPC ลึกลับมาใหม่ๆเนาะแบบอัปเดตใหม่ๆมันยังบั๊กอยู่แบบกดทีเดียวได้เลยอะไรแบบนี้เนาะ แต่พอตอนผมมาเนี่ยตอนผมมาเขาแก้บั๊กเรียบร้อยไงมันก็เลยสุ่มไม่ได้สักอันเลยฮะคุณผู้ชมเนี่ย โอ้ อันนี้ไม่รู้ของจริงหรือว่าตัดต่อนะแต่ว่าคงไม่ได้ตัดต่อหรอกเนียนขนาดนี้เนียนขนาดนี้น่าจะของจริงนะคุณผู้ชม แต่เขาไม่ได้เก็บในกระเป๋าโชว์ไงนะครับนี่ รู้ว่ามันเก็บไม่ได้วะนะครับมันได้เยอะแต่มันอาจจะเก็บไม่ได้หรือเปล่านะฮะ โอเคนี่ก็เป็นคลิปของน้องคนนี้ไม่รู้ว่าเขาให้เปิดเผยชื่อหรือเปล่านะครับเอาเป็นว่าจะยังไม่เปิดแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าโอเคนี่ฮะ โอ้โห เขามาสุ่มตอนที่แบบว่าน่าจะบั๊กเลยนะครับได้เยอะขนาดนี้ครับแต่เขาไม่ได้เก็บโชว์ให้ดูอ่ะก็เลยสงสัยไงนะครับผมเอ้าโอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับคุณผู้ชม <laughs> พลังที่ยิ่งใหญ่มาพร้อมกับความเกรียนที่ใหญ่ยิ่ง I am Atomic <laughs> โอเคครับผมจะลองเปิดพลังนี้ฮะใส่ผู้เล่นที่อยู่ในนี้ฮะ <laughs> โชว์พลังซะหน่อยวิแล้วเสื้อเท่มากนะครับ โอ้เสื้อเท่มากนะครับถือคู่กับดาบซิกเนี่ยอย่างมีเสน่ห์โอ้โหตัวละ5 Robux เอง นี่ดาบเป็นสีม่วงนะคุณผู้ชม ในที่สุดก็ได้กลับมาใช้สักทีครับ นี่ โคตรเท่ โอ้โหนะฮะ รับนี่ไปซะ เรียบร้อยฮะโอ้โหไอ้เหี้ยกูไม่ได้ค่าหัวเลยนะฮะโอ้ย อะไรวะเนี่ยได้แต่ item นะแสดงว่าไม่มีใครอยู่แถวนี้เนี่ยเอาก็มีนี่หว่าที่ตายกันเพียบเลย <laughs> นะฮะ โอ้เป็นไงล่ะฮะ อ่ะผมจะลองสุ่มดูนะครับสุ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับเอาแค่ครั้งเดียวพอมันอาจจะเหมือนในคลิปคนนั้นนะครับกดครั้งเดียวได้9เหรียญ โอเคนี่ฮะผมกดครั้งเดียวผมเกลือ <laughs> อะไรกับเนี่ย แต่อย่าเผลอใช้ auto click 0 วินะคุณผู้ชม เอ้ยนั่นมันซีกธรรมดาธรรมดานะครับ โอเคนี่ฮะโอ้โหตัวนี้ก็ลองมากดดูนะครับแล้วก็เปิด auto click ให้มันแบบว่าไม่ต้องเร็วเกินไปนะครับ แม่เสียดายติด cooldown 200 วินะเปิดใช้ซ้ำซะเลยดินะฮะโอ้โหนะฮะเหมือนเคสเลยพวกนี้นะครับ อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะฮะก็ฝากซื้อเสื้อนินจาด้วยนะฮะแต่ก่อนไปก็มีร้านมาแนะนำครับ dzeedshop ร้านรับกด game pass ไม่ว่าจะเป็น All Star Tower Defense Anime Vanguard Map Fit และ Blox Fruits นะฮะมีบริการรับเติม Robux ด้วยแถมยังมีรหัสขายนะฮะบริการเยอะแยะเต็มหมดใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะฮะโอ้โหร้านเขาดีจริงๆนะฮะเอาละครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับไปแล้วครับบ๊ายบายจ้า